อุราให้ลงลำพอง
ค่ะ ลำพองนะคะ
เออใช่
หลง
อีกสักหน่อยไหม
ก็คือ
ว่าจะเอาอะไร
มันก็คือตอนแรกครูให้มาแบบความรักอยู่ค่ะ
อืมใช่เมื่อกี้เห็นแล้วล่ะ
ใช่ไหมคะดูออกอยู่ใช่ไหมคะว่ามีความอ๋อโอเคแล้วก็เริ่มมา
ดูออกดูออก ดูออก
ฮือฮือนี่เริ่มแล้วมันก็เข้ามา
สงสา
สงสาร
รจ้ะแต่ระวังแบบลูกระวังเท่าไหร่ ลูกตาหนูอะ ลูกตากับหัวคิ้วอะระวังหน่อยถ้านึกขึ้นได้ก็แบบถ้าหนูลองยิ้มช่วยมันก็จะทำให้มัน
ตอนเพลงตอนท่อนไหนคะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าแบบตอนที่ยังไม่ถึงเศร้าอะ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วหนูมาอย่างเงี้ยถ้าหนูคงรู้ตัวเองแหละว่าแบบ ให้ค่อยๆยิ้มอมยิ้มอมยิ้มไว้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
อีกสักรอบ
ค่ะ
เพลงวีคนี้ดูหลับสบายนะ ดู easy listening จริงๆดูหลับสบาย
หลับสบาย
จับไม่เห็นบางวันนั่งฟังอยู่
นั่งฟังกันเองก็หลับเลยค่ะเนี่ย
ใช่ปะ ใครหนูเหรอพี่เนสเหรอ อินง่ายใช่ไหม
ความรักเอ่ย
ระวัง
เจ้า ลอยลมมาหรือ ไร
อืม
มาโดน จิต มาโดน ใจ เสน่หา
ใช่แหละน่าจะมี
รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า
ตะกลางตะกลาง ชัดแล้วเหรอ
หรือ เราให้เฝ้า
ใช่
ร่ำหา หรือแกล้งเพียง แต่แลตา ยั่วอุรา ให้หลง ลำพอง สงสารใจ ฉันบ้าง วานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอย อง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคง ต้องขาดใจตาย
เอ๊ะ ก็ได้ค่ะแต่ว่า ตอนแรกต้องเดินออกมาแต่แรกแต่ intro อยู่แล้วใช่ไหม ได้แต่ว่าแบบก็อาจจะแบบเอียง45นิดนึง
หน่อยอะไรประมาณนี้
เอียง 45นิดนึงก็ได้หรือว่า เดี๋ยวดู blocking เวทีว่ามันมีอะไรยังไงบ้างจะได้ดีกว่า มั่นใจปะ
ครูติวมีอะไรแก้ไหมอ่ะ
ไม่มีนะ ก็มีแค่
ลอง
รักแรกเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะนะ รอยช้ำซ้ำนะ มันดูเป็นรอยซ้ำซ้ำ
อ๋อ